อิหร่านฟันธง อิสราเอลเปิดศึกรอบทิศจะถูกถอนรากถอนโคน วันที่ 19 ธันวาคม 2567 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก วันนี้มาคุยกันเรื่องสถานการณ์ในตะวันออกกลาง ที่วันนี้ยังคงตึงเครียดหนักนะคะ หนักขึ้นทุกที ไม่ได้ผ่อนเบาลงเลย หลังซีเรียเปลี่ยนแปลงด้วยวิธีใช้กำลังทหารจากกลุ่มต่อต้าน ที่มีมหาอำนาจหนุนหลัง ฝั่งหนึ่งก็เป็นตุรกีหนุนหลัง อีกฝั่งก็เป็นสหรัฐอิสราเอลหนุนหลัง แต่ก่อนนี้กลุ่มเหล่านี้ถูกประทับตรานะคะ ว่าเป็นกลุ่ม IS วันนี้ได้เปลี่ยนโฉมหน้าใหม่ในฐานะรัฐาธิปัตย์แล้ว มีรัฐบาลใหม่ มีกองทัพแห่งชาติซีเรียใหม่ แต่ความวุ่นวายโกลาหลในทั่วเขตชนบทยังไม่จบสิ้นค่ะ เมื่อปรากฏว่ากองทัพใหม่โดยกองกำลังต่อต้านสายตุรกี กำลังขับไล่กลุ่มต่อต้านและกองกำลังติดอาวุธสายที่สหรัฐและอิสราเอลสนับสนุน สหรัฐออกมาเจรจานะคะ ส่งบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ไปล็อบบี้ถึงตุรกีไปพบเออร์โดกัน ขอให้หยุดปราบปรามกลุ่ม SDF ซึ่งสหรัฐสนับสนุน บอกว่าเป็นกลุ่มกบฏสายกลาง แล้วก็มีกองกำลังติดอาวุธด้วย ขอให้เพลามือ และรู้สึกว่าจะมีการหยุดยิงชั่วคราว แล้วก็ใกล้จะหมดเวลาแห่งการหยุดยิงด้วย ปรากฏว่าไม่ตกลงนะคะ ตุรกี ทางฝั่ง SDF ก็เลยขอฐานใหม่ ขออีกเมืองหนึ่ง เพราะว่ามีประชาชนชาวเคิร์ด ไม่ได้มีแต่กองกำลังทหารนะคะ เขาก็ขอเปิดฐานใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยฐานที่มั่นของเขานี่ใหญ่มาก เพราะสหรัฐคุมแล้วก็มีอิทธิพลตรงนี้ เขาก็คุมตรงนี้เพราะว่าย่านที่เขาคุมเนี่ยเป็นบ่อน้ำมันที่สหรัฐขุดมาแล้วเป็นสิบสิบปี วันนี้ดูเหมือนว่าตุรกีจะไม่ผ่อนปรนนะคะ โอกาสที่จะปะทะกันค่อนข้างแน่นอนเลย เพราะ SDF ก็ไม่ยอมเหมือนกัน เพราะถือว่าตัวเองก็อยู่มาก่อน แต่แค่เจรจาขอฐานที่มั่นตั้งหลักเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ก็มีปะทะแน่ ขณะที่อิสราเอลด้านอิสราเอลนะคะฉวยโอกาสเลย เดินหน้ายึดพื้นที่เพิ่มในที่ราบสูงโกลัน รัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลก็ออกมาประกาศนะคะ เมื่อเช้าก็ยังพูดอยู่ บอกว่าถึงเวลาแล้วต้องยึดกาซาอย่างเบ็ดเสร็จ อันนี้ท้าทายทุกฝ่ายเลย เพราะเขาถือว่าเขาเหนือกว่าทั้งอาวุธกำลัง ทหารและก็ผู้สนับสนุนหลัก แต่ว่าสถานการณ์จริงมันเป็นไปตามที่เขาต้องการหรือเขาที่ประกาศหรือเปล่ามันเป็นอีกเรื่องค่ะ อิสราเอลก็เดินหน้าตามแผนใหญ่สร้างมหานครอิสราเอลอย่างเต็มที่เลย นอกจากประกาศจะยึดกาซาเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็ยังโจมตีพื้นที่เมืองต่างๆของซีเรียไม่หยุด ซีเรียที่วันแรกๆไปยึดเนี่ยเป็นพื้นที่รอบๆที่ราบสูงโกลันเดิม ตอนนี้ก็เรียกว่าหมดเลยทั้งที่ราบสูงโกลันยึดทั้งหมด โดยเฉพาะเทือกเขาโวมองซึ่ง ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ สูงสุดในย่านนี้ ขึ้นไปอยู่บนนั้นก็เห็นรอบทิศเลยค่ะ ตอนนี้อิสราเอลยึดครองอยู่ ประกาศจะยึดถาวรเลยนะ ในขณะที่นานาชาติ แล้วก็รัฐบาลชุดใหม่เอง แล้วก็ตุรกี รวมทั้งรัสเซียอิหร่านสหประชาชาติออกมาประณามว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย เธอก็ไม่สนใจค่ะ เพราะว่ายึดแล้วยึดเลยจะยึดถาวร ตุรกีออกมาประณามรุนแรง และดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ประณามนะคะ ส่อแววว่าจะมีการปะทะกันระหว่างอิสราเอลกับตุรกีอีกไม่นานล่ะค่ะ ท่าทีของอิหร่านโดยผู้นำสูงสุดอายาตอลเลาะห์คาเมเนอี ออกมากล่าวสุนทรพจน์นะคะ ประกาศว่าระบบยึดครองของอิสราเอลจะถูกถอนรากถอนโคนแน่นอน มันไม่ใช่เป็นดังที่อิสราเอลฟันธง ว่าตอนนี้เมื่อซีเรียล่มสลายขบวนการต่อต้านก็จะพังพินาศไปด้วย เพราะว่าถูกทำลายฐานที่มั่น ฐานโลจิสติก ส่งกำลังอาวุธกำลังคนกำลังบำรุง แล้วก็มันทำให้อิหร่านอ่อนแอ เขาฟันธงนะคะอิสราเอลว่าเนี่ยสถานการณ์ที่ซีเรียเนี่ยทำให้อิหร่านอ่อนแอทำให้รัสเซียอ่อนแอทำให้ขบวนการต่อต้านล่มสลาย แต่ทางฝั่งผู้นำสูงสุดของอิหร่านออกมาสวนคำเลยนะคะ สวนปากเลยว่ามันไม่เป็นเช่นนั้น แต่อิสราเอลนั่นแหละที่จะถูกถอนรากถอนโคน ทำไมอายาตอลเลาะห์คาเมเนอีจึงพูดอย่างนี้นะคะ ผู้นำสูงสุดอิหร่านออกมาชี้ว่าอิสราเอลและพวกต่างประเมินผิดจากความเป็นจริง ที่บอกว่าขบวนการต่อต้านจะอ่อนกำลังและจะล่มสลาย เพราะรากฐานการต่อสู้ของพวกเขานั้นไม่ได้มาจากปัจจัยภายนอกเป็นหลัก แต่เป็นปัจจัยภายในคือหัวใจของพวกเขา การต่อสู้การต่อต้านของขบวนการต่อต้านไม่ได้มาจากความเห็นแก่ตัว แต่เป็นการเสียสละอย่างสุดจิตสุดใจ ต่อภาระหน้าที่ทางศีลธรรม เพื่อปกป้องชาวปาเลสไตน์ที่ถูกกระทำย่ำยีมายาวนาน ปกป้อง ด้วยความกล้าหาญ แล้วก็ไม่กลัวสิ้นชีพด้วย ดังนั้นอำนาจภายนอกยิ่งกดดันบีบคั้น จ้องทำลายมากเท่าไหร่ ขบวนการต่อต้านก็จะยิ่งเติบโตแข็งแกร่งมากเท่านั้น วิกฤตที่ซีเรียแม้จะเป็นความยากลำบาก แต่กลับจะยิ่งทำให้ขบวนการต่อต้านขยายตัวไปทั่วภูมิภาค อย่างที่อิสราเอลคาดไม่ถึง ทางด้านกองทัพอิหร่าน แม่ทัพและรองผู้บัญชาการของ IRGC ของเตหะรานนะคะ ยืนยันว่ายังไงเสียปฏิบัติการ True Promise 3 จะมาแน่นอน ไม่ผิดคำมั่นสัญญา แต่จะมาเมื่อไหร่ก็อุบไว้ก่อนนะคะ และก็ทุกกองทัพ ทุกแม่ทัพ ทุกผบ.ทบ.พูดตรงกัน ด้านอเมริกากดดันนะคะ ให้มีการหยุดยิงในกาซาเพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกันจะได้ลดการต่อต้านในอิสราเอลต่อรัฐบาลชุดเนทันยาฮูลง ปรากฏว่าฮามาสก็มีท่าทีเป็นบวกว่าพร้อมจะรับเงื่อนไข แต่สงสัยว่าอิสราเอลเอายังไงกันแน่ เพราะอิสราเอลไม่มีท่าทีว่าจะยอมหยุดยิง ยังคงเรียกร้องให้ฮามาสและกลุ่มต่อต้านอื่นๆในปาเลสไตน์วางอาวุธ แล้วก็ส่งตัวประกันออกมาอย่างไม่มีเงื่อนไข แบบนี้มันก็ดูท่าว่ามันจะอาจจะไม่จบลงง่ายอีก ทั้งที่สหรัฐก็พยายามผลักดันนะคะ ตัวแทนตัวกลางก็พยายามผลักดัน อันนี้ก็คงต้องขึ้นกับอิสราเอลนั่นแหละ และเมื่อไม่มีการแลกตัวประกัน แรงกดดันจากภายใน การต่อต้านรัฐบาลเนทันยาฮูก็จะสูงเพิ่มขึ้นแน่นอน การต่อสู้ในปาเลสไตน์โดยขบวนการต่อต้านก็ยังดุเดือดไม่พักเลยนะคะ มีรายงานการสูญเสียของกองทัพอิสราเอล ทหารอิสราเอลทุกวันเช่นกัน บางจุดสูญเสียรวดเป็นกลุ่มใหญ่ อย่างไม่เคยมีมาก่อน ด้านฮิสบุลลอฮ์ที่ชายแดนเลบานอน แม้จะไม่ดูคึกคัก แต่ก็มีการวางกับดักนะคะ มีการสูญเสียของกองทัพอิสราเอลในภาคพื้นดินไม่เปลี่ยนแปลงเลย มีแต่ การรายงานจากการไปละเมิด สัญญาหยุดยิงนะคะของอิสราเอลนับร้อยครั้งแล้ว เลบานอนก็ออกมาร้องเรียนนะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ถามว่าฮิสบุลลอฮ์หยุดไหม ในจุดย่อยที่เผชิญหน้า ยังคงมีความสูญเสียของกองกำลังทหารของอิสราเอลอยู่ค่ะ ล่าสุดนี่เลย วันนี้แหละมีการปะทะกันที่ทะเลแดงสหรัฐส่งเรือบรรทุกเครื่องบินทรูแมนลำใหม่นะคะเข้ามาอีกแล้วที่น่านน้ำทะเลแดง และเยเมนก็ปฏิบัติการยกระดับขั้น 5 คือจะไม่แค่ขับไล่นะคะ จะโจมตีเอากันแบบให้จมไปข้างอะไรประมาณนี้ ก็รอฟังผลนะคะว่าจะเหมือนกับกรณีเรือบรรทุกเครื่องบินลำก่อนๆที่ ถูกเยเมนโจมตี และต้องลากไปซ่อมที่อเมริกาหรือเปล่า พรุ่งนี้คงมีคำตอบค่ะ คำประกาศถอนรากถอนโคน อิสราเอลของผู้นำสูงสุดอิหร่าน มันสวนคำพูดของเนทันยาฮู ทีมเหยี่ยวของเนทันยาฮูเลยนะคะคำประกาศคำยืนยัน หรือการวิเคราะห์ของผู้นำสูงสุดอิหร่าน นั้นพูดถึงระบอบการยึดครองของอิสราเอล จะต้องล่มสลายแน่ มาจากปัจจัยภายในที่มีความแตกแยกกันอย่างลึกซึ้งในปัจจุบัน ไม่ใช่แตกแยกแค่ผลประโยชน์นะคะ แต่มันลงลึกถึงความคิดและวิธีการดำรงอยู่ การบริหารแผ่นดิน และก็ประชาชนด้วย อันนี้มันขัดแย้งกันทั้งในหมู่นักการเมือง และก็ภาคประชาชนด้วยค่ะ รวมทั้งผู้นับถือศาสนา ยิวออร์โธดอกซ์ด้วย ตอนนี้ก็ปั่นป่วน ตึงเครียดทุกวันนะคะ และมีแนวโน้มว่าจะมากขึ้นด้วย เพราะฝ่ายค้านประกาศจะโค่นเนทันยาฮูให้ได้ ขณะที่กระบวนการต่อต้านยังไม่สิ้นสูญนะคะ อิสราเอลกำลังตกอยู่ในสภาพถูกรุมจากทั่วสารทิศ ทั้งในแนวรบเดิม อันนี้คือปัจจัยภายนอกนะคะ กลุ่มต่อต้านจากปาเลสไตน์ เลบานอน เยเมน อิรัก ยังไม่หยุดมือค่ะ และกำลังเปิดฉากใหม่ที่ซีเรียกับตุรกี โดยตัวของตัวเองก็คืออิสราเอลไม่แคร์ใคร ไม่เกรงใจใคร โจมตีไม่เลือกหน้า งานนี้ ต่อให้มีสหรัฐช่วยมันก็ไม่ง่ายนะคะ ที่จะทำลายทั้งขบวนการต่อต้านและอิหร่าน รวมทั้งตุรกีในเวลาเดียวกัน จับตาศึกใหม่ในซีเรียค่ะ พิษสงแผนเกลือจิ้มเกลือ หรือน้ำยอกเอาน้ำบ่งของปูตินนั่นเอง